เร็ว
เริ่มตวาด
ดังขึ้นดังขึ้นนะ
ทำไม
มาปลุกเสมอเดีย
เหมือนร้องมีลูกคอเลยเนาะ
ยังไม่เต็มนกเลย เฮ้ย เคล็ดลับอยู่ในการคู
เดี๋ยวก็คู
ยังขึ้นไม่สุด
อันนี้คือเรียก
ใช่เรียก
ได้ครบแล้วนี่
เดี๋ยวครูไงก็บอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่ครู
จะคูกับใครล่ะคะ อยู่คนเดียวอะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อน
อาโบนะคะ
โอ้โห
อาโปไปแล้วเราก็ต้องอาโบค่ะ
เร็ว แล้วเสียดาย มีครูแล้วด้วย
ลูกไม่รัก ลูกไม่รักเลย
ครูอ่างนะนี่ยืนยันแล้วว่าครูอ่าง
ครูอ่างหรือครูอ่างสอนเมื่อกี้
นี่ครูอ่างแต่เคยได้ยินครูอ่างซ้อนนะครับ ดุพร้อมตีพร้อมปะทะ เมื่อเช้าจะครูอยู่บอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งครูอย่าครูเดี๋ยวใจคอไม่ดีได้ยินแค่สองคำก็พอแล้ว
มันจะพอตรงไหนล่ะ
เอ้า ก็ให้รู้ว่ามันครูอ่างไง
อ๋อ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าครูอ่าง
เชียงร้าน
เชียงหลานตัวนี้เชียงหลานเปอร์เซ็นต์ อย่ามาจับ จับไหนพ่อจับไหน
อย่ามาจับหนูนะ
จับไหนจับไหน โอ้โหหล่ออย่างจัดอะ ดุด้วย ดู เอ้า ดู ดุด้วยยังไงเล่า ดูอ่ะโอ้โห ก็เป็นสองกุกเต็ม คูอ่างแล้วก็มีลูกคูอ่างซ้อนหนุนอ่างโอเครู้เรื่องแค่นี้แหละบ๊ายบาย เหรอโอ้โหเดินเข้ามาคูทุกวันเลย
ร
โอ้โหั
ก
ดูรักรักแหละรักแหละดูออกเนาะ
รักแหละ
เหรอ
รักแบบอยากหยุมหัว
รักเหรอ เหรอดูรักโอ้โหรัก
แม่ถ่ายไม่เห็น
เอา ขอแค่นี้แหละ เดี๋ยว ครูอ่างทุก เขาเรียกอะไรทุกยก
โอ้ยหน้าดำ
ได้ไหม
ถ่ายในบ้านหน้าพี่ดำเลย
ทำไม เร็ว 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 ยังใจไม่พอยังใจไม่พอ
<laughs>
ทำท่าจะเอาเอาว่าเอา พอละแค่นี้แหละอะไรมากมายเนาะ รวมสองตัวหรือตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเดียวตัวนะก็ตัวนี้ ไม่มีอะไรมากมาย สองกุกเต็ม นะครับคูอ่างหนุนอ่าง แล้วก็บางอารมณ์คูอ่างซ้อน นะครับ รู้เรื่อง
ความเชื่อง
เชื่องร้าน
ไหน
ราคาเชื่องล้าน
ไหนไหนลองจับดิเชื่องร้านอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
นี่ไงนี่จับเล่นได้ นี่นะดึงหางได้เห็นไหมนี่
อายุ
อายุประมาณ1 ขวบนะครับ คาดว่า เป็นตัวผู้ นะครับ สายเจ้ายักษ์ใช่ไหม
ลูกชุดแรกๆเลยนะ ลูกคอกแรกมั้ง
ก็สายนี้นะมันเป็นสองสายที่ดูยากนะครับสายเจ้ายักษ์กับสายเจ้าโอ่ง
อืม
สองสายนี้คือตัวใหญ่ หน้าดุหน้าคมนะครับ แล้วก็ตัวเมียกับตัวผู้เล่นได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ ก็ดูให้ชอบแล้วกันดูให้ใช่แล้วกันเนาะ อ่ะมีคูอ่าง นะครับมีคูอ่าง นะ3 คำ 4 คำ แล้วแต่อารมณ์
อืม
เนาะแต่หนุนอ่างได้ยินแล้วหนุนอ่างนะครับ
แต่ถ่ายไม่ได้
แต่คลิปในคลิปอะ <laughs> มันไม่มี
อืม
อ่ะเอาเป็นว่า ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วกันเนาะ
แต่พี่อ้วนรับประกันว่าหนุนอ่าง
เชื่อง มีหนุนอ่างครับมีหนุนอ่างมีหนุนอ่างผมได้ยินแล้วหนุนอ่าง นะครับก็ตามอารมณ์เขาเนาะ
ราคา
ก็ตัวนี้ก็เปิดไว้ที่ 5,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ เป็นนกชานที่เชื่องดุเล่นได้แล้วก็ เป็นนกที่คูอ่างหนุนอ่างแล้วก็มีอ่างซ้อนด้วยบางอารมณ์
อืมอืม
เนาะ
ถามว่าทำไมถึงเปิดราคานี้ ถ้าแค่สองกุกคูอ่างมันก็จะไม่ถึงราคานี้นะทุกคน
มันได้เชื่อง
แต่ในตัวเขาครบเครื่อง อืม
นะครับได้เชื่อง
เป็นนกชาน
ได้นกชานได้เชื่องนะครับนี่
อืม
จับเล่นได้ผมเล่นทุกวันนะครับนี่ ไม่ไปไหน
เป็นนกชานแล้วก็เชื่อง
บินจนรู้แล้ว
แล้วก็หนุนอ่าง บางอารมณ์คูอ่างซ้อนนะคะแต่ตอนนี้หนุนอ่างกับคูอ่างซ้อนเรายังถ่ายไม่ติดนะ
ใช่ ดุ ดุนะครับดุเป็นนกที่ดุ
โอเคราคานี้นะคะทุกคน
อ่ะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านแพงก็ผ่านเนาะทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอ ตัวนี้นะครับ เขาคือใคร
ไม่ไม่ไม่เขาสั่นหัวเขาบอกไม่ไม่ไม่
โอเคอ่ะรู้เรื่องแค่นี้นะทุกคน
บายบายค่ะ
ฝากไว้ บ๊ายบาย